เป็นจังได
สามเข็ม
สามเข็มปอ
ได้ยาปะ
นะ ใจใหญ่
ไปเอายาบ่บัดนี้ ไปเฮ็ดจังไดคือได้บาด ไปเฮ็ดจังไดคือได้บาด
ดื้อ บ้าน
ไปเลือดอะไรละ
เออ
โอ้ย
ไม่
เอาในเวลาทำงานหรืออันนอกเวลาจะเพิ่งเห็น
เพิ่งสิ
เขาก็ไม่ลงมาที่
ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ เขา โอ้ยก็สิเลิกเติบบ่สามเข็ม เออ
ก็ยังว่าเบิกว่าจังสิ
ปานเรื่องหนังก็แบบพี่น้องมีดฟัน
แล้วถ้ากันไปรถแล้วกัน
โอเค เอ้ยเอ้ยลิ้นไปน้ำผูกก็ได้ เดี๋ยวเราไปเอารถ สั่นแหละพี่น้อง จังว่าแต่ละเฮ็ดหยังก็ต้องระวังเพราะว่าทุกอย่างมัน เกิดอุบัติเหตุได้เบิด แค่มันสิเวลาใดส่งเวลาใดนั่นแหละเนาะ ทุกคนแหละ มันก็ต้องมี พลาดบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ ว่าฟาดเคราะห์ไป บ่เจ็บหลาย เดี๋ยวเราไปถ่ายครับ ผู้บาดเจ็บ แคทก็จนตื่นเนาะ ไปไปไปเอารถออกว่าสั่น พาอันนานินไปโรงพยาบาลว่าสั่น ด่วนเลือดออกเต็มแขนอยู่ว่าสั่น เอ้าไปเป็นอีหยังกันเลยว่ะ ไปเฮ็ดจังไดเป็นอีหยัง โอ้ยอันนั้นระบาดว่าสั่นถามอันหน้าก็ได้ ทางโรงพยาบาลเพิ่นจะ พากันเปลี่ยน สังกะสี เนาะพี่น้อง ปรับปรุงไป บ่แม่นแต่เฮาเปลี่ยนดอก โรงพยาบาลเพิ่นกับอยู่ไสก็เปลี่ยนเพราะว่ามันต้อง ดูแลรักษาไปเนาะพี่น้อง มาซื้อข้าวปุ้นให้ย่าย่านี่ก็ นี่ได้ตำรวจตั้งด่าน ออกไปนี่ก็สิตั้งอีก แล้วพี่น้องโรงพยาบาลบ้านแคท เลยจากอันโรงเรียนน้องป่ามาหน่อยหนึ่ง เอารถจอดกัน เดี๋ยวเตรียมอัน บัตร ใบขับขี่ไว้ให้ตำรวจก่อน มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปต่อกันอยู่เฮือนแล้วพี่น้อง มาหอดแล้วหอดบ้านแล้วเป็นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเกิดเหตุ <laughs> เฮ้ยเขาปอมากออกเบิดเลยหม่องเกิดเหตุ พอดีเลยรถดินก็เอาดินมาลงมาเทน้ำมาเลย ตูดตูดตูด น้องมานากับยากับปู พากันแกะแล้วหรือยังบ่มาเลย ไปเฮ็ดงานต่อบ่บัดนี้ เอาเฮ็ดได้อยู่บ่ <laughs> สู้ขนาด รีบเฮ็ดรีบแล้วนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้อันเทดินลงดิน ให้มันแล้ว นี่ต้องขอขอบคุณแม่แสงด้วยเนาะจ้ะอันทีมงานไอ้ศรีสะเกษเอาหอมแดงมาฝาก หอมแดงมาฝากอันคุณย่า หอมแดงกับลำไยพี่น้องเอามาฝากย่าแล้วจ้ะเนาะขอขอบคุณแม่แสงแม่แตงด้วยทีมงานศรีสะเกษทุกๆคนเลยที่มา งาน มือปิดวงลูกไส้ปิดวงสาวน้อย มาหาลูกไส้นะจ๊ะ โอ้ย ตกใจ
มาตัวเดียวมันนั่น ราคาเนี่ยมันถูก
ไม่ยัง
เทไว้รัฐบาลมุนมาแล้ว เอาวันนั้นนี่ เอาบอลไงดิ
วันใช่ใช่นั่นเอาอะ
ใส่หัวดัตเตอร์แล้วก็ใส่นั่นเอาเลย เป็นไงเนี่ย นี่ยังอีกอันนี้ เห็นเฮ็ดเอาไปยังซื้อ
ถือซอยว่าสัตว์
จะบาท
100มั้ง
โอ้
ซอยประกบอันนี้เฮ็ดปวก3 ดอก ข้าวปุ้นพี่น้อง
มานั่งอยู่นี่เนาะ
ผู้ใด
นั่งอยู่นี่ก็แต่ยาวเนาะว่ามันพ่อ
ฮะ
เอิ้นกู
ผู้ใคร
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวหาก็ไปแล้วอ่ะเขาไปเขา ว่ามันพ่อ
อยู่ดีวะ
เออนั่น เดี๋ยว
ผู้ใดห้องวะดิ
โอ้โหเดี๋ยว
มาหัว ร้อนเลย
มาเวลาเดี๋ยว อ้าวได้อย่างนั่งสองคนก็ไปแล้วไปแล้วไปนั่งอยู่เนาะ จะบอกกัน ที่แม่อยู่กัน เดี๋ยวแล้วผมมาหาอันที่แม่
เดี๋ยวเอ้ยคอยอยู่บ่วะ
เออ บ่ได้เงิน
เนี่ยเฮ็ดอย่างปิ้งอย่างปิ้ง
ปิ้งไก่ อีพ่อปิ้งแมันบ่ แล้วก็สิย่านคนงงคนงานมาหลายนั่นล่ะมั้ง ได้มั่งออกเบิดว่ามื้อนี่
พอดี เงิน
ไม่ได้อีกแล้วด้วยไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยซื้อกันแต่เรา
โดยไปหาพลัง เอาเสียงอหย่าง เอาเสียงหลังคา
เออเข้ามาไม่เกือบเลย
ท่านเห็นแล้วเลยพี่น้องสำหรับพี่น้องสคริปต์นี้ขอฝากไว้ซึ่งคลิปหน้าพอกันไหมจ้า